สายตาที่มองพี่วอคือ
ทำไมถูกอ่ะชอบกินไข่ปูไหมลูก
ชอบครับ
ซิทคอมเหรอ moment กันนิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
พอเขาตื่นมาก็เห็นหน้าผมแบบ อย่างเงี้ยเขาก็เลยเฮ้ยแล้วก็
กูก็ตกใจนะ
REACTION เจ๊คิมกินรอบวงหยิ่นวอร์ซีนหนึ่ง take หนึ่ง
เอาละจ้ะเธอชาวหมูยอ
ชาวหมูยอ
เธอเขาคือหยิ่นวอร์มาออกรายการเจ๊คิมฉันก็ไม่ดูเพื่อที่ฉันจะ react เพื่อชาวหมูยอของเรา
ไม่ใช่หมูยอของเรา
อ่ะไปดูเลยนะ
เขามีของกินปะ
ไม่แน่ใจ
หิวอ่ะ
เออใจเย็นๆ
นอนด้วยกันแล้วฟังเสียงกลก็แล้วเห็นกันหมดทุกอย่างแล้วยัง
ผมมายังไม่เห็นของเขา
ฮะแล้วเขาเห็นของเราเหรอลูก
เผลอมากอดเรามั้งไหมเวลาหลับเนี่ย เฮ้ยกอดยังไงวะเสพ moment กันนิดนึง
พอเขาตื่นมาก็เห็นหน้าผมแบบ แล้วเขาก็เลยเฮ้ย
สมมุตินะอันนี้สมมุติว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆถ้าสมมุติเราได้เป็นแฟนกัน
ย้ำอะไรขนาดนั้น
ชิ้นใหญ่มากอ่ะนี่เลย
ขอบคุณครับ
ทำไมต้องถอนหายใจลูก
ใหญ่ใหญ่มาก
กี้ให้ถอนหายใจเลยอ่ะลูกตัวละครึ่งโลอ่ะ
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยเหรอ
คันมาเลยยังไม่ได้
ไม่เป็นอาการเดียวกับแม่ตอนผู้ชายเดินผ่านเลยลูก
ใหญ่มากจริง
ผมไว้ป้อนไหม
ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา
คู่จิ้นคู่เนี้ยจะต้องมีบทจูบกันแน่นอนจูบกันถี่ไหม
ครับ
ก็
เรื่อย
เรื่อยๆว่ะ
เหมือนกินน้ำหวานเงี้ยเหรอจูบกันถี่เงี้ยเหรอจูบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเวลาเราจะจูบกันเราต้องแปรงฟันก่อนไหม
ไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนิดนึงแบบไม่ไปกินอะไรที่มันทำให้เกิดกลิ่นได้
ในบท love scene นี่ต้องจูบกันเนี่ย ครั้งแรกเลยเขินไหม
คือถ้าสมมติว่าเป็นในบทที่เป็นครั้งแรกอ่ะจะไม่เขินแล้วแต่คือก่อนที่เราจะมาแสดงเราต้องเวิร์กช็อปกันก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่อันนั้นผมว่าครั้งแรกอันนั้นอ่ะเขิน
แล้วทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ไม่เขินแล้วครับคือแบบปกติมากชินแล้ว
พี่วอดิ
สอนแม่หน่อยที่เวลาเข้าฉาก love scene เป็นอะไรเด็กยุคนี้มันเป็นยังไง
มันแล้วแต่มุมกล้องครับ
มันเป็นไงลูก
แบบกล้องมาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องวางกันว่าใครจะอยู่มุมนี้เฉียงอย่างนี้หรือ
จริงๆส่วนมาก
ต้องไม่บังกัน
มุมไหนมันก็ได้เพราะว่าเราแค่จุ๊บกันได้แหละมันไม่มีปัญหาแต่ๆใช่
จุ๊บเฉย
ใช้คำให้มันดูสุภาพ
ๆเวลาจุ๊บกันเนี่ยเวลาดูในหนังฝรั่งอะนะฝรั่งมันจะงับปาก บนบ้างล่างบ้างเราจุ๊บเฉยๆเราต้อง
detail ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปากจริง
ๆก็มี
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
ๆนี่เราสองคนหน้าเล็กเท่าฝ่ามือดูของแม่นี่ข้างหลังนี่
กลับมาอีกแล้ว
หน้าใหญ่เป็นตับถาดเลยขนาดนี้มันต้องมุมกล้องต้องช่วยกันขนาดไหนอย่างเงี้ยจะจบยังไงวะเนี่ย
แม่หน้าเล็กมาก
บูลลี่เหรอ
เอาหัวเราะเลย
แล้วหัวเราะแม่ทำไมหัวเราะแม่ทำไมอาหยิน
ผมหัวเราะนี่ครับ
หัวเราะเขาใช่ไหม
มันเป็นใช่
ใช่
หัวเราะที่กล้าต่อปากต่อคำใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อย่าเลี้ยงงูไว้แม่ชอบเลี้ยงงูจับรีดพิษทุกๆเสาร์อาทิตย์พวกเนี้ย
หมาดีกว่า
moment ที่เขาชอบกันอย่างเงี้ยไหนทำให้ดูซิว่า
moment ที่เขาชอบอ่ะ
มันอะไรมันวิ่งแวงอะไรยัง
ทำไมใส่มาก
จริงๆผมว่าเขาอะชอบทุกอย่างอะไรก็ตามที่ทำให้
ไง
ใช่
เกิดแบบ action ของเราสองคนอะเอาจริงแค่นั่ง
คืออะไรก็ได้
แค่ขี้มูก
ข้าง ได้ได้ผมแค่ให้เขาก็ moment แล้วเอาจริง
ใช่
แค่ขี้มูกให้เขาแล้วเป็น
ฮะ
moment เนี่ยแหมกูอยากรู้จริงเลย
เอาของ
เอ้ยไม่เอาจริงด้วยเออ
แค่ขี้มูกก็เป็น moment เนี่ยเหรอ
ลองดูฮะลองดู
ลองดูไหนดนตรีมา
สมมติแล้วกันสมมติ
กูเกลียดสองคนนี้
สมมุติ
เฮ้ยทำไมเราต้องนั่งช้อน
อันนี้เป็นซีนเหรอ
เป็นซีนเป็นซีน
ใช่เป็นซีนสมมติเป็นซีนสมมติ
มันต้องแบบมีเกริ่นก่อนไหมว่าเฮ้ย
ทำไมตัวเล็กอะ
ขอโทษนะเธอ
อ้า
มันไม่ไหวจริงๆวะ
ขอโทษนะ
อะไรอ่ะ
ขนที่แลบมาไม่ได้ละ
โอ้ย
ความที่พวกเราต้องอยู่หอรวมใช่ไหมด้วยความที่เป็นเด็กในค่ายในสังกัดเราก็อยู่รวมกันเราอยู่ห้อง
หรอ ถอดรวมถอดรวม
ใช่
เดียวกันเหรอ
มีบ้างครับคือผมก็นอนไปทั่ว
ใช่จริงๆคือพวก
นอน
คือ
เรานอนมั่วกันหมดเลยแบบอยากจะนอน
ไปทั่ว
ห้องไหนก็นอนห้องไหนก็นอนใช่ครับ
ตรงไหนก็นอนอะไรเงี้ย คือเรานอนได้ทุกสภาพครับเตียงแยกหรือว่าจะเป็นเตียง
โซฟาก็นอน
ฮะโซฟาก็นอนด้วยกันบน
เตียง
ใช่ใช่
โซฟาแล้วโซฟามันแคบแค่นั้นมันต้องนอนหันข้าง
บางสถานการณ์มันต้องนอนนะ
ก็คือถ้าเกิดแบบถ้าเกิดเป็นงาน
ไม่มัน เออ
เดี๋ยวลูกแม่
ที่
สถานการณ์ไหนเนาะ
ก็คิดดีไม่ได้เหมือนกันบางสถานการณ์มันต้องนอนคืออะไรเตียงเต็มหรือเป็นอะไร
ใช่บางทีแบบ
บางทีก็เต็มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เต็มเราก็ นอนตามนั่นแหละ
เราใส่ชุดนอนไหม
ใส่ผมเป็นคนใส่
ใส่ใส่ผมก็ใส่อยู่
เฮ้ย
ทำไมมิดชิดอย่างนั้น
คุณหนู
ไม่แต่เป็นชุดนอนสไตล์ผมก็คือเสื้อยืดแล้วก็
อ๋อ
กางเกงในบ็อกเซอร์เสร็จละ
ใส่กางเกงในตอนนอนด้วย
คือผมจะไม่สนิทใจเวลานอนกับคนอื่นเยอะๆไงผมจะต้องสามารถสวมถ้าอยู่คนเดียวผมทำได้แต่อยู่กับคนอื่นผมทำไม่ได้ใช่
ก็จะปล่อยให้คอตกบ้างอะไรบ้าง
ใช่ก็มี
พอจบ
อาการอย่างเงี้ยน้องจะได้ยู่
<laughs>
ใครนอนกลนไหมสองคนเนี้ย
ผมไม่นอนกลน
แล้วผมว่าไม่นอนกลนอ่ะรอดไปแล้วใครนอนกลนวะนอนกันสองคนเนี่ยใครนอนกลนคะคุณ
ผมก็อาจจะไม่มั้ง
ไม่ไม่จำแล้วมาเลย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้วนอนกลนเหรอเป็นเพราะอะไรเอาเหนื่อยหรือแล้วอะไร
มี
ผมไม่รู้ตัวนะจริงผมนอนกลนผมไม่รู้ตัวผมหลับไปทีก็เช้าแล้วอะแต่คนรอบข้างจะค่อยๆหายตัวไป
จังหวะของแม่ในเวลาแม่กลนน่ะบางทีแม่ตกใจนะ ใช่แล้วนี่เป็นไหม
ใหญ่ไปมาก
ตกใจเสียงกลตัวเอง
ตกใจเสียงกล
ไม่มีตกใจแต่มีรู้สึกว่าอ่ะกูกลนแน่นอนเลยก็เลยตื่นอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันรู้สึกแต่ผมจำไม่ได้อะ
เสียงมันเป็นยังไงอะ
คือมันประมาณนั้นแหละครับแต่ว่ามันจะยาวไปเรื่อยๆแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะจบตรงไหนก็ไม่รู้
ยังไง
แล้วบาง
เหมือนเพลงที่มันไม่จบ
ใช่แล้วแบบ แล้วบางครั้งเขาก็หายไปสักระยะหนึ่งอ่ะอ๋อโล่งใจแล้วกูนอนได้แล้วแล้วก็กลับมาอีก
จน มาใหม่
แล้วมันไม่จบสักทีแล้วจนวันหนึ่งผมจะปลุกก็กลัวเสียเซลล์ไงแบบ
ต้องนอนก่อน
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมก็เลยลุกไปแล้วแกล้งเปิดประตูแล้วปิด
วอต้องหลับก่อน
ให้เขาตื่นแล้วก็กลับไปนอนต่อ แล้วมันก็หยุด
นอนกลนแล้วมันจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งนอนดิ้น
เขานอนดิ้นตอนที่ยังไม่หลับเขาจะหาแบบท่านอนที่มัน
ผมต้องหาเหลี่ยมในการนอน
หาอยู่นั่นแหละหมุนหมุนอย่างเงี้ย
เฮ้ยหาเหลี่ยมด้วยเหรอ
ผมต้องหาเหลี่ยมให้มันแบบเอ้ยยัง
ลงให้มัน
คน
ไม่สบาย
ลงมุม
ไม่ใช่น้องหมามันอยู่หามุมขดไปขดมาเลย
เปลี่ยน มันต้องแบบ มันต้องเหลี่ยมมันต้องได้แบบถ้ามันต้องแบบสามารถวางไปแล้วแบบอ่ะหลับได้ผมก็จะหลับ
ท่าไหนวะ
จะกอดหมอนข้างแล้วก็แบบ ไปอย่างเงี้ยแล้วก็หลับ
เผลอมากอดเรามั่งไหมเวลาหลับเนี่ย เฮ้ย
นี่
แล้วเราผลักไหมหรือ
ก่อนเลย
เกลียด
ว่า
ไม่
react อะ
ปล่อยมัน
จังหวะนั้นมันน่าจะเป็นตอนเช้าแล้วผมตื่นแล้วพอดีแล้วจะลุกไปห้องน้ำแล้วอยู่ดีเขาก็มากอดปึ๊บ
กอดยังไงวะไหนดูได้กอดยังไงบ้างเป็นยังไง
moment moment
เอาแมน
เสพ moment กันนิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
พอเขาตื่นมาก็เห็นหน้าผมแบบ อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเฮ้ยแล้วก็
กูก็ตกใจนะ
จะตกใจทำไม
เฮ้ย
คือผมมันไม่ชอบนอนกับคนอื่นคือเป็นคนเกรงใจแบบถ้าสมมติเราขยับตัวแล้วเขาตื่นขึ้นมาผมจะรู้สึกผิดมากๆอะไรเงี้ย
เหรอ
มันไป
ใช่
เพราะว่าจะหลับยากเงี้ยเหรอ
รบกวน
ไม่รู้อ่ะมันเป็นคิดของผมเองอ่ะรู้สึกว่าแบบไม่อยากทำเขาตื่น
โอ้ยพ่อคุณชอบจังเลยมานอนข้างๆด้วยนะ
และจะได้รู้ จะได้รู้
จะได้รู้แปลว่าอะไรลูก
แบบ มันยิ่งกว่าจะได้รู้ครับ
จะได้รู้
อ๋อจะได้รู้ มีสักวัยรุ่นน่ะนอนด้วยกันและฟังเสียงกลกันและกินข้าวด้วยกันก็และเห็นกันหมดทุกอย่างแล้วยัง เห็น
คืออะไรอะ
กันหมดทุกอย่างแล้วยัง เหมือนอึ้งนานปะ
เอาตรงๆอ่ะ
ผมมายังไม่เห็นของเขา ผมมายัง
อะไร
พี่น้อง
มันมี
เฮ้ยเข้าห้องน้ำดิเข้าห้องน้ำพร้อมกันมันก็ชะโงกดูได้อะไรเงี้ย
แล้วผมคิดว่าผมเห็น
มันมีที่มาเขาอะน่าจะเห็นของผมอยู่บ้างแต่ผมอะไม่เคยเห็นของเขาอย่างที่เขาเคยเห็นของผมเพราะว่าเขาไม่รู้ผมเข้าห้องน้ำอยู่
เห็นอยู่บ้าง
อืม
ผมกำลังนั่งแบบทำธุระทุกเช้าของผมอยู่วันนั้นเราไปถ่ายรายการกันที่น่าจะเขาใหญ่หรือนครนายกลืมแล้ว
อืม
แล้วมันเป็นห้องที่แบบนอนรวมแต่ทีเนี้ยเขาเดินไปเข้าห้องน้ำอะคนข้างนอกไม่บอกเลยนะว่าแบบมีคนเข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อ
ก็ปล่อยเขาเดินแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วผมก็แบบ
อืม
แล้วหนูไม่ล็อกประตูเหรอลูก
คอตกไหมมีอาการคอตกไหม
<laughs> ก็แบบ
หมายถึงคอตกแบบ
คอแข็ง อาจจะยังไม่เห็นคอหรอกอาจจะยังไม่ถึงขั้นเห็น
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
เวลาเราเป็นฝ่ายเห็นก่อนเนี้ยเราสามารถที่จะอนุมานได้เองใช่ไหมแอดซูมเอาได้เองว่าเขาด้อยกว่าเราหรือเราด้อยกว่าเขา
ต้องถึงขั้นต้องแข่งกันถึง
ไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องแข่งกันบางเรื่องมันก็ยอมกันไม่ได้มันมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็ต้องผงาดง้ำค้ำโลกกว่าเขา
ขั้นนั้นเลยเหรอครับ ไม่สิ่ง
มันไม่เห็นขนาดนั้นอ่ะคือ
เฮ้ยอะไรไม่เห็นขนาดนั้นเรานี่แชทเดียวเราจำได้เลยนะ
ผมเห็นนะแต่ว่า
มึง
ผมเห็นนะด้วย
ไม่ แน่ใจว่าเป็นอะไรหรือว่าเป็นที่ฉีดก้นหรือว่า
ไม่ได้รู้เป็นอะไร
ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรที่ห้อยอยู่
ที่ฉีดก้น
ถ้าสมมตินะอันนี้สมมุติก็ให้เขาเสพ
อะไรวะเนี่ย
moment อีกเหมือนกันว่าสมมุติว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆเขาจะเป็นแฟนที่ดีของเราแค่ไหน
ที่ดีของเราแค่ไหน
คนนี้ข้อดีของเขาคืออะไร
เอ้า
ข้อดีของเขาก็คือ
สักแบบ 2-3 ข้อว่าเนี่ยเขาจะเป็นรูปแบบของแฟนที่ดีเนี่ยเราจะต้องหาในตัวเขาเจอสมมุติวันหนึ่งเราเป็นแฟนเขาจริงๆหรือเป็นแฟนได้เป็นแฟนเขา ถ้าสมมุติเราได้เป็นแฟนกัน
ยังไม่จบ
ย้ำว่า
ย้ำว่า
ย้ำย้ำอะไรขนาดนั้นนะ
ยัง เวอร์
ไอ้หยินถ้าสมมติเราได้เป็นแฟนอ้าว FC เขารอเสพ moment นี้อยู่ความสุขของคนเราเนี้ยมันหายากนะการทำให้คนเรามีความสุขได้นี่แค่มันเป็นบุญนะ
ได้ได้ครับ เป็นแฟนกันมันก็ต้องเป็นคู่กันใช่ไหมครับมันก็จะต้องมีคนหนึ่งที่เติมเต็มส่วนที่มันไม่มีของอีกคนหนึ่งผมว่าการเป็น
อืม อืม
partner ดีกว่า เป็น partner ที่ดีซึ่งเขาเหมือนเป็นทุกอย่างคือมันเป็นทุกอย่างผมว่ามันเป็นข้อดีของความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นในระยะยาว
เป็นได้ทุกอย่าง
อืม
ได้จริงๆ
เพราะเท่าที่คุยก็เห็นแล้วล่ะว่าเขาเป็นคนแบบไม่ถือสานะไม่อะไรขนาดขยับตัวถ้าเขาทำให้เราตื่นระหว่างนั้นก็รู้สึกผิดอีกเนี้ยอุ้ยตายแล้วฉันเกิดเร็วไปเนาะ แล้วเราอะ
ผมน่าจะได้ตอบก่อนเนาะ
ได้ยิน ลอกการบ้านเพื่อนไม่ได้ห้ามลอกเพื่อนสิลูก
คำตอบผมดูไม่ฉลาดไปเลยอะถ้าตอบมาเทียบกับเขาอะเอาข้อดีของเขาใช่ไหม
พี่วอตัวเล็กจัง
อืม
ถ้างั้นเขามาเติมเต็มวะเดี๋ยวนะ แหมดนตรีเข้าแล้วกัน
เฮ้ยอย่าดู โง่กว่าเขานะเราต้องดูฉลาดกว่าเขา
แต่ตีก็เข้าเหลือเกิน
เราแพ้มันไม่ได้
ผมว่าเขาเป็นคนที่นำแนวทางผมอะไปในทางที่ถูกต้องขึ้นดีกว่า
นำแนวทาง
คือแบบนำตัวผมไปในทางที่ดีขึ้นและถูกต้องขึ้นอะ
เป็นผู้นำ
ทำให้มันดีขึ้นทำเราให้ดีขึ้นื
ใช่ค ออย่างยกตัวอย่างเช่นผมจะเป็นคนที่บางทีคิดอะไรแล้วแบบชอบมองแง่ลบบางทีเราคิดร้ายกับเขาแล้วก็แบบมีไปบอกให้พี่เขาฟังแล้วเขาบอกว่าเอ้ยบางทีไม่ต้องคิดแบบนั้นต้องไปอีกแบบหนึ่งนะแบบใจเย็นขึ้นจะทำให้เราใจเย็นขึ้น
อืม
ใช่แล้วก็ข้อดีเขาอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ประหยัดมากครับ
ประหยัดยังไงอะ
โอ้โหประหยัดแบบเขาไม่ใช้เงินเลยอะไม่ใช้เลยผมยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์เครื่องเก่าเขาแล้วกันเป็นโทรศัพท์รุ่นหนึ่งที่เอาง่ายๆว่าแบตเสื่อมมากๆอะคือคุณแค่เดินไปเข้าศูนย์เปลี่ยนแบตคุณสามารถใช้ต่อได้ยาวๆเขาใช้แบบแบตเสื่อมไม่ซื้อเครื่องใหม่
เดี๋ยวประหยัดหรือไม่ใส่ใจ
ประหยัดครับจริงๆประหยัดจริง
ผมรู้สึกว่าในมุมมองของผมนะถ้าเกิดการลด cost หรือลดความต้องการของตัวเองมากที่สุดเราจะหาความสุขจากสิ่งเล็กๆได้มากขึ้นประมาณนั้น
ๆคิดบวกอย่างเงี้ยแหละครับเป็นคนที่คิดบวกแบบ
ก็เลยแบบถามว่าซื้อได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันจำเป็นสำหรับเราแล้วเราได้มาแล้วมันจะรู้สึกมีความสุขมากไหมแล้วก็พอคิดไปนานๆมันก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
อูเป็นคนน่ารักมากเลยทำไมเธอไม่เป็นคู่กันจริงๆรับรองได้รวยมากเลยนะ
อ่า
แล้วก็เขาไม่ใช้เธอก็ใช้ตังค์เขา อะไรคือเป้าหมายของการใช้เงินในชีวิตเรา
พาพ่อแม่ไปอยู่ในที่บรรยากาศที่มันดีๆที่มันส่งผลต่อสุขภาพเพราะว่าหนึ่งเลยผมรู้สึกว่าผมวางแผนชีวิตไว้ว่าผมไม่รู้แหละผมเกิดมาทำไมแต่ว่า3สิ่งที่ผมต้องมีก็คือสุขภาพที่ดีที่พักอาศัยที่ดีแล้วอย่างที่3ก็คือมีอะไรด้านไหนที่เราชอบเราก็แบบตั้งใจทำแล้วมันสร้างประโยชน์ให้ตัวเราแล้วคนอื่นได้อะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว 3 สิ่งของเป้าหมายในชีวิตอะไรเงี้ย
โอ้ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำในสิ่ง อุ้ยตายแล้วเธอคือแม่ไม่ได้ดูอะไรที่หนูแสดงแต่แม่รักตัวหนูสองคน
อือฮึ
เวลาที่เราคุยกันแบบนี้เราก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย FC เธอต้องรักสองคนนี้และดูแลสองคนนี้ให้ดีๆนะ
เรารักในน้องวอ
เธอต้องพาเขาไปจนถึงความฝันของเขา ให้มันเป็นจริงให้ได้เพราะว่าวันหนึ่งที่ความฝันของเขาเป็นจริงคุณ คือคนที่อยู่ในความฝันเขาตลอดไป โอ้โหจบ
นั่นก็คือหน้าที่ของติ่ง
ดีไปงาม
แบบเรา
ฟังไว้อะไร ไม่รู้จักเพียงพอ แม่ใช้ช้อนกลางเนาะ
ช้อนทอง
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้โอเคมาถึงก็ชวนกันกินเลยลูกอ่ะใครไม่กินเผ็ด
นั่นน่ะดิ
ยินกินเผ็ดไหม
เฮ้ยจริงๆผมกินได้แล้วแหล่งข้อมูลไหนมั่วมา
หยินไม่กินเผ็ด
จริงเหรอ ยินกินเผ็ดได้มีคนบอกว่ายินไม่กินเผ็ด เดี๋ยวข้อมูลผิดๆอ่ะ FC ตามมาตบปากแม่หน้าเซเว่น
อาจารย์มา อ่า
จริงๆแล้วถ้าเอาให้เด็ดจริงเจอกันใต้ทางด่วน
เฮ้ย
อร่อยไหมอ่ะ
ดีฮะดี
อย่าตอบแบบการแสดง
ผมสามารถตอบว่าไม่อร่อยได้เหรอ
ไม่ทุกปากไหม
ไม่แต่ว่าเขาอร่อยครับแต่คือเขาอร่อยแต่ผมสามารถตอบได้ไหม
ตอบได้ตอบได้ นี่เหรอไม่อร่อย ยินนี่อร่อยไม่อร่อยอย่าบอกว่าได้อยู่นะ
แต่อร่อยอร่อยครับ
จะต้องบอกกับทุกคนนะคะว่าเทปนี้เนี่ยพวกมันทั้ง3ตัวนะคะ
พวกมันวะ
พวกเขาทั้ง3 ท่านนะคะรับประทานกันเรียบร้อยถึงคอแล้วค่ะอุ้ยหมูเด้งหมูเด้งมากลูกเดี๋ยวนุ่มน่ากินมากๆเห็นแล้วยังว่าทำไมแม่ไม่พูดเพราะกับพวกมัน
พวกเขา
บอกตรงว่าคุณภาพสนุกได้ฮะไม่เป็นไร
ชอบชอบพี่น้องวอชอบ
พี่ทำให้การตักข้าวเฉยๆดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาเยอะ
สนุกได้
ดูสนุกได้ใช่ไหม
ให้ผมขอซาวแบบตักข้าวแบบยิ่งใหญ่เลย
ไม่
ชอบชอบ
เพลงเนี้ย
ยังไม่เอาเข้า
ได้อะ
สองคนนี้กินข้าวด้วยกันบ่อยไหม
เกลียดอ่ะ
ไว้ช่วงนี้แทบทุกวันครับ
แทบทุกวันครับ
กินข้าวด้วยกันทุกวันเลยเหรอตายแล้วกินข้าวไลฟ์สดไปเลยลูกคน
ใช่
กันไงกันทุกวัน
อื่นจะได้กินด้วย
ผมชอบ backup มากเลย
ถ้าอีกหน่อยทำเพลงทำอะไรอย่าไปจ้างพวกมันจะกวนประสาทอยู่ข้างหลังไม่มีสมาธิ
พวกมัน
สำหรับที่2นะคะเป็นอาหารสำหรับห้อง
ตับทอดกระเทียม
The Dining Room นะคะมีเป็นวัตถุดิบเกรดพรีเมียมเท่านั้นนะคะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยพรีเมียมไม่พรีเมียมนี่ตับคอลลาเจนที่นี่ดูซิว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ
อยากกินอันนั้นอะ มะตะบะ ตางใจเย็นใจเย็นเออ
ชิ้นใหญ่มาก นี่เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแล้วหยินไม่กินปะ
ทำไมต้องถอนหายใจลูกยิน
ใหญ่ใหญ่มาก
ตะกี้ให้ถอนหายใจเลยอะลูกเห็นของอะไรใหญ่ๆนี่หนูต้องถอนหายใจเลยเหรอลูก
มีบ้างครับ
พี่ต้องบอกคืออะไร
มีบ้างวอลูก
ครับ
ขอกินนี่
ขอบคุณครับ
โอเคครับวอน่ารักมากอ่ะฉันอยากได้ลูกแบบนี้ครับครับหันไปยิ้มหวานให้ตลอดเวลา
น่ารัก เจอกันครั้งแรกๆเนี่ยน่ารัก
นุ่มครับนุ่ม
นุ่มหอมแล้วก็เครื่องมันเข้าอยู่ข้างในเลยอ่ะนี่เป็นน้องเป็นใครอายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมเป็นพี่ครับ
ฮะ
ผมอายุ 26 แล้วครับใช่ครับ
เป็นพี่เหรอ 26แล้วเหรอคะ
ผม22ครับ
โหแต่ยินนะแบบ
อ้าว
ได้ยินนะแบบ
ยินหน้าตาเหมือนโตกว่า
ลดความเจ็บได้นิดนึงครับ
ใช่
ได้นิดนึง
อันนี้เป็นแกงเขียวหวานเนื้อโรตีหนูกินเนื้อป่ะลูก
เขียวหวาน เฮ้ย
กินครับ
ยินกิน
ของชอบเลยครับเนื้อ
ยินกินกินวอก็กิน
ครับ
ไหนตะกี้แม่ถามว่ามีอาหารไหนไหมที่เราสองคนนี้ชอบกินแล้วกินเหมือนกันเลย
ยินหล่อมาก
ส่วนมากเลยนะจะเป็นเนื้อครับ
เนื้อย่างเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเหรอลูก
แบบสเต็กอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าผมสั่งปุ๊บเขาก็จะเออเอาแบบนี้แหละ
อ้าวอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า
สั่งเหมือนกันคนกิดการดเกียวกาวไงจ้าลูก
เดี๋ยวมอง
รสไหมลูก
ดีครับดี
ดีนี่เราเป็นอะไรมากไหมเวลาแม่ถามอะไรหนูจะบอกว่าดีดี
มันดีไงแบบพูดไม่รู้จะพูดคำอื่นเลยเยี่ยมครับ
เยี่ยมครับ
เป็นไงครับแม่
เลิศครับ
มันนุ่ม แต่ว่าไม่เผ็ดมากผักกาดแก้วหมูกรอบเอาเลยลูกเอาแบ่งให้น้องด้วยเอาน้องอีกแล้วว่ะเขาจะตักอาหาร
ผมรออยู่นะไม่งั้นไม่ตักนะ
ซาหวานจังเลยวะ
จริงจริง แต่งมั้ง
ทำไมมัน minor หมดนะ
พอแม่จับปุ๊บเปลี่ยนคีย์เลย
เร็ว
ลง minor
อ่ะกลับมาที่นี่ FC หมูกรอบนี้ตายกันไปข้างกับที่นี่นะใส่กันไม่ยั้งแล้วพริกแกงเขาตำเองถึงมากนี่ หายแบบใส่น้ำพริกกะปิแบบรสเข้มๆจัดๆอ่ะ
โอ้โห
เซตที่ 3 นะคะ จะต้องสั่งจองล่วงหน้าเพราะว่าพรีเมียมสุดๆ เป็นอะไรที่คือไม่ค่อยได้เห็นสุดๆ อย่างนี้สักเท่าไหร่ในรายการเรา นี่คือหนึ่งในสุดของเจ๊คิมกินรอบวงนะจ๊ะลูก เพราะว่าพามาเลี้ยงเด็กๆนะลูกนะ เห็นลูกแพ้กุ้งแม่เลยสั่งกุ้งมาเลยลูก
ขอบคุณมากครับถ้าเกิด3ตัวเนี้ยก็เจอกันโรงพยาบาล
ลองทายใจดูว่าสองคนเนี้ยอาหยินคิดว่าวออยากกินจานไหนที่สุด
นี่ครับ
เรียกอาหยิน
จริงป่ะ
ใช่
สายตาที่มองพี่วอ
ทำไมถูกป่ะ
ผมเอาเท้าเขี่ยไป
ใช่ครับ
วอลองทายได้ว่าอาหยินอยากกินจานไหนมากที่สุด
ผมว่าอันนี้ ต้องใช่แล้วแหละไม่งั้นเสียหน้า
ได้
แต่ที่ลังเลแล้วกันสองวิทำไม
มีจอเลย
เราถ่ายแล้วก็ด้วยสิ เดี๋ยวชาวบ้านก็ไม่ฟิน เรามาคราวนี้เราก็ต้องเอาใจ จริงๆแล้วพวกเรามาเนี่ยเพื่อที่จะรวมตัวกันเอาใจ FC เราบ้างนะคะเป็นการคืนกำไร
น้ำจิ้มไม่ใช่ซุป
อ่าฮะ วางก่อนนะเนี่ย
วางก่อนได้ไหมมีดอ่ะ
เขาอยากกินปูไปหากล้ามมาสักหนึ่งอัน แล้วมาป้อนเขากลับชอบกินไข่ปูไหม
ไม่ค่อยครับ แต่กินได้กินได้ลองดู
พัดใหม่แล้วก็บอกว่าชอบ
5 4 3 2ชอบกินไข่ปูไหมลูก
ชอบครับ
น้ำจิ้มหน่อยไหม
โอ้ยมันต้องใกล้นะ
อย่าแกล้งน้อง
ฟังแล้วแบบ โอ้
ต้องกินกับข้าวได้ดีเลยนะ
อร่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ตัวใหญ่จนแบบว่าตัวละครึ่งโลนะเนี่ยนี่คือไซส์ครึ่งโลอาหยินกินไหม
กินได้ครับกินได้มา
อยากให้เห็นนะว่าตัวใหญ่มากอุ้ยตัวละครึ่งโลอ่ะ
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยเหรอ
คันมาเลย
ไม่เป็นอาการเดียวกับแม่ตอนผู้ชายเดินผ่านเลยลูก ขนลุกคันมาเลย
ใหญ่มากใหญ่มาก โอ๊ยแม่
ใหญ่จนขนลุกอุ้ยดูมันดิคนอื่นนี้ก็แบบน้ำลายยืดนะใช่ป่ะเรารู้สึกไง
เสียงคาวบอยด้วย สองคนนั้นดูกลัว
ทำไมทำหน้าเหย่ๆขนาดนั้น
มันใหญ่เกินไปอ่ะมันแบบว่าน่ากลัว
เออ
โหอีกหน่อยบางอย่างหนูเห็นเนี่ยมันจะสยายยิ้มใส่หนูเลยนะ
อ่ะมันคืออะไร
จริงๆแล้วต้องจับหัวมันข้างนึงแล้วก็ใส่ปากแล้วกัด เดี๋ยวน้ำไหลน้ำไหล อร่อยไหม
ผมไว้ป้อนไหม
อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้องแล้วนี่น้ำพริกโอ้โห สำหรับน้ำพริกปลาทูชุดใหญ่นะจ๊ะอันนี้เราต้องทำเพลงต้อนรับกันนิดนึง
จะตักน้ำพริกต้องยืนอ่ะมึง
เรากินเฉยๆไม่ได้นะลูกเรามารายการนี้แล้ว
พี่วอไปละเออเซิร์กเราล่าสุดอ่ะเออเออนู่นไปแล้วไปแล้ว เออเออเออเอาแล้ว ดูชอบ
ไม่ได้กินสักที เป็นคนบ้ารายการไม่หาสาระไม่เจอเข้าไปเรื่อยๆคือไข่ชะอมอ่ะกินตามขวางนะ
โอ้ ใหญ่มาก
แล้วน้ำพริกอุ้ยเข้มข้นมากเลยดูดิปลาทูโหเป็นปู่ปลาทูนะจ๊ะตัวใหญ่มาก
เอาลงมาข้างล่างได้ไหมอ่ะ โอ้ยตัวใหญ่มากปลาทูอินโดแน่เลย
เอานี่นะใส่ลงไปนี้นิดนึงเห็นไหมวางบนนี้นิดนึง
แต่เราชอบกินกับผักต้มเว้ย
รอชอบกินกับชะอมมาก
เออ เคยลดน้ำหนักตอนเด็กๆแบบกินน้ำพริกผักต้มอ่ะผอม
ผอมเลยใช่ไหมโอเคเราจะทำตาม
ลูกอมเหรอ นี่ไงเสียงลูกอม มันต้องนั่งแบบซ้อนกันอะเนาะ
อีกแล้ว
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
เอ็นดู
ไร
เขาดูอยากได้ลูกแบบพี่วออะ
แต่ฉันก็รู้ว่าใจ
แต่น่ารัก ใครๆก็อยากได้แหละลูกแบบเนี้ย
เออ
ของฉัน
ไม่ได้อยากได้ลูก
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ กับเจ๊คิมกินรอบวงดูซิว่าจะพาใครมากินและก็จะ featuring เพลงอะไรค่ะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กด follow แล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ
ที่สำคัญนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้ด้วยนะครับผม
เจ๊คิมจะพามาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิมกิน อุ้ยขอโทษมองกล้องนี้เอาใหม่ค่ะ
<laughs> กล้องไหน
ต้องมองกล้องไหน
ต้องมองกล้องไหนนะ
ต้องมองกล้องนี้ใช่ไหม
เราต้องมองกล้องนี้ป่ะ
กล้องนี้
กล้องนี้
เจ๊คิมจะพามาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิมกินรอบวง
ดูยังบอก น่ารักจังเลย
น่ารักใส่เอี๊ยมน่ารัก
ไอหินสอนแน่นอน
อุ้ย
สอนได้สอนได้
ผมรู้แค่ทำนองแต่ผมไม่ถูกคีย์เฉย
ได้เหมือนกัน อันนี้ไม่ถูกคีย์ด้วย ไม่ถูกทำนองไม่ถูกอะไรเลย
นี่คือที่มานักร้องนำนะฮะ
อ๋อ นำดนตรี
ให้เด็กๆร้อง เดี๋ยวแม่ร้องเบาๆตามไป FC อยากเสร็จ moment
เซลแมน
เราแค่ร้องดังขึ้น ถูกถ้าเรามั่นใจมันจะคม มันจะตรงมันจะคมมันจะแบบคำมันจะขาดขาด
ต้องมั่นใจ เออได้ทุกเพลงอ่ะ เออ
ไม่ได้กิน
บันเทิงดีนะ
ขอกระดองไว้ได้ไหม
ทำไมลูก
ผมต้องใช้ทำโปรเจกต์จบ
จริงเหรอ
ใช่เขาเลยอยากได้ไงผมก็เลยคิดว่า
กระดองปูเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
โปรเจกต์จบเธอเรียนอะไรทำไมมาทำโปรเจกต์จบวะ
วิศวะคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อเกี่ยวอะไรกับกระดองปู
สักหน่อยไหม
อุ้ยคันปลอมอ่ะ
คันอะไรนะ
แบบคันแบบ ปลอมๆอ่ะแต่รู้สึก
ยิบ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 
มันคันยิบยิบคันปลอมบอกแม่ทีดิแม่เนี่ยคันจริงตลอดไม่เคยคันปลอม
พี่วอแพ้กุ้งเหรอ
แต่ว่าพอกินได้ก็ไม่คันแล้วครับ
อ๋
เพราะว่ายังไม่ได้กิน
อ๋ออาจจะแพ้ก็ได้
ออาจจะเคยแพ้
กินได้ก็ไม่คันแล้ว พอมันเข้าคอไปแล้วมันก็ไม่คันแล้ว
เออ เออเนี่ย
ทำไมฉันพูดอะไร
ชอบเสียงหัวเราะเลย
เออ
ชอบอ่ะใส่เอียมน่ารักเชียว
โอ้พี่น้องว่าใส่เอ็มน่ารักอะคิดถึงอะ เมื่อไหร่จะได้ดูว่าคนรักรุ่นพี่อะ
เออ ก็ต้องรอต่อไป
ถ่ายกันยังเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อะไรเลย
แต่สองคนนี้หน้าใสมากแบบหน้าใสแบบ
จริง
ใสกิ้ง
โอ
ใส้มากน่ารักอะก็จะรอติดตามนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะกลรักรุ่นพี่
อ่า
เออแล้วก็ไม่รู้ว่าตกลงใครเห็นอะไรใครยังไงแน่ <laughs> ยังไงแน่เอองงไปหมด
<laughs>
<laughs> โอเค
คลิปนี้มีแต่น่ารัก
ใช่แต่น่ารักแล้วก็ อ่ะรอดูซีรีส์เต็มคิดถึงอินโบก็ยังพูดว่าคิดถึงอินโบไปเรื่อยๆ
อ่าคิดถึง
โอเคไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย